ไอ้ที่ย้ายฐานทับรับ
เดี๋ยวกลับแล้ว ขอบคุณครับ
เนี่ยก็เนี่ยหนังสือเนี่ยหนังสืออยู่ในนี้ความรู้อยู่ในนี้
อ่า
จะสอบแล้วเดือนหน้าจะสอบแล้ว
สู้
โอเค
ๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาไปลงสตอรี่
ได้เลยหิวมาก
เออ เอาไงเด็ก
เจอกันครับสวัสดีครับผม
จ้า เอฟเฟกขอกำลังใจสอบไอ้นี่หน่อยสอบ นักวิชาการฝีมือแรงงานขั้นปฏิบัติการเออ
โอเคมา
ได้
ขอให้สอบผ่านนะครับมั่วก็ขอให้ถูกสู้
100ข้อ200คะแนนข้อละ2คะแนน
ๆขอให้เต็ม200เลยอะ
<laughs> อ้าวขอให้เต็ม่ 200
นี ขอให้เต็ม200
เออหน่อยก็เลยจะสอบพัฒนาฝีมือแรงงานเดือนหน้าจะสอบแล้ว
ได้เลย อะไรนะ
จะสอบเป็นนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานขั้นปฏิบัติการ
อ๋อ
เออ
ได้
พูดมาก็ได้พูดอะไรมันก็ได้
ให้พูดว่าอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจนิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบนิ่งกิ๊บเลย
อ๋อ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 โอเค
นิ่งเลย
หมายถึงว่ากำลังจะสอบแล้วโอเค
เออนิ่งเกินเมนมีเดงอะ
อ่า พี่อะไรนะครับพี่อะไรนะ
โดมี่อย่าเรียกพี่เรียกลุงอย่าเรียกลุงก็พอ
ไม่ เรียกอะไรให้เรียก
ถ้าให้เรียกน้องค่ะ
น้อง น้องโดมี่ใช่ไหม
ใช่เรียกน้อง
น้องโดมี่ครับก็เดือนหน้าจะสอบแล้วก็ขอให้ความตั้งใจทั้งหมดความพยายามทั้งหมดนะครับส่งผลนะครับขอให้ คะแนนออกมาดีๆแล้วก็ออกมาเก่งๆเลยให้สมกับที่ตั้งใจที่พยายามเนี่ย
เกลียดคำว่าดีๆมากเลยเดี๋ยวมันจะเป็นดีด็อก
ไม่ดีด็อกแต่เป็น A ครับถ้าเกิดมี A บวกเอา
เออ
A บวกไปเลยแต่เขาน่าจะมีคะแนนแค่
ใช่เพราะว่ามันผ่าน 60มันผ่าน60ก็คือ120คะแนนแต่ต้องทำโจทย์ได้160 ข้อ
A ระวังนะระวังนะพอตั้งใจมากๆเดี๋ยวได้130คะแนน เอา 120พอนะ
อืม เกินเอาเกินก่อนเอาให้พี่เกินให้หนูเกินก่อนลูก อย่าเลยเพราะว่ามันเป็นคะแนนมันต้องใช้ยิ่งเกินยิ่งดีแต่ห้ามเกิน200แค่นั้นแหละเขาให้ได้ครับ
ดีแล้ว เอาไป 400เลยถ้างั้นอ่ะเกินไป
โอ้ยเขาให้แค่200
งั้นเอา199แล้วกันเหลืออีกคะแนนหนึ่งแบ่งให้คนอื่น
เอองั้นว่าได้ว่าไปอย่างแต่ถ้า200นี่ไม่น่าถึง
โอเคครับขอให้คะแนนออกมาดีๆนะสู้ๆนะ
คือ จ้าเดี๋ยวเอาไปลงอีก กำลังใจสอบไปนี่หน่อยนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานขั้นปฏิบัติการ
โอ้โอเค
ไม่ชื่อตำแหน่งเต็มเต็ม
ได้ได้ได้
ชื่อตำแหน่งเต็มเต็มเวลาสอบ
อ๋ออะไรปฏิบัติการนะ
นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงาน
โอเคนะครับก็ขอให้ นักวิชาการพัฒนาปี
พัฒนาฝีมือแรงงานตรงดินแดงเนี่ยเข้าไปกระทรวง
โอเคครับนั่นแหละครับก็ขอให้เนี่ยตั้งใจสอบนะสู้ๆอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็ให้สอบติดนะครับผม
จ้า
กินเหล้าเมื่อไหร่ก็คือเหล้าขาว
ไม่แสงโสม
แสงโสมอ่ะ
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการ
อ๋อจริงเหรอ
นักวิชาการฝีมือแรงงานหน่อยก็จะไปสอบแล้วเดือนหน้า
อ๋อโอเค ก็ ชื่อ
โดมี่ครับ
ก็ขอให้พี่โรมี่นะครับ ตั้งใจนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการสอบนักวิชาการนะครับแล้วก็ขอให้สำเร็จสำเร็จมากๆเลยนะครับสอบให้ได้ทุกข้อเลยนะครับผมบ๊ายบ
จ้า
แล้วมี
ขอกำลังใจสอบไปนี่หน่อย นักวิชาการฝีมือแรงงาน
อะไรวิชาอะไรนะครับ
นักวิชาการฝีมือแรงงานขั้นปฏิบัติการ
ไม่ว่าจะสอบอะไรนะครับจำไว้คำอ่านหนังสือหนังสือหนังสือ
อ้าวก็มันเดียวสิ ไม่คือขอกำลังใจจะสอบตัวนี้หน่อยอีกสอบอะไรวะ
นี่คือสอบอะไรอ่ะ
สอบไอ้นี่สอบพัฒนาฝีมือแรงงานเขาจะสอบเดือนหน้าแล้ว
เฮ้ยขอให้สอบให้ผ่านนะครับ อันนี้ก็คือเต็มที่นะ
เพราะว่าต้องบรรจุแล้วต้องรีบบรรจุจะได้มีเงินสักที
มีเงินมาเปย์ศิลปินเยอะๆนะฮะ
ใช่
ขอให้ผ่านขอให้
เป เรียนจบปีไหนปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ใช่ไหมผมเหรอ
ใช่
จบแล้วจบแล้ว
เอ้า
จริงจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยตก
ไม่เดี๋ยวขอให้ผ่านไงขอให้สอบผ่าน
ตกเข่าแล้วกู
ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
โอเค ไม่คิดว่าจะเจอ
จริง
เซอร์ไพรส์สุดๆ
ตอนแรกไม่ได้อยู่ว่าจะมาแล้วก็มาก็มา
เขามีชื่อหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ได้ส่งด้วยซ้ำ
อ๋อ
เออไม่แบบ
อ๋อ นี่ไงกล้องสู้แสงมากเลย เอาใหม่นะเมื่อกี้ซ่องสู้แสง โอเค เดี๋ยวถอย ขอกำลังใจสอบพัฒนาพัฒนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อย
ขออีกทีอะไรนะ
นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานขั้นปฏิบัติการ
ต้องพูด
ใช่ชื่อตำแหน่งเต็มเต็มๆไม่ต้องพูดก็ได้
สงสารพี่พี
เพราะว่าขอกำลังใจเฉยๆไม่ต้องพูดชื่อตำแหน่งแต่ว่าที่ขอเฉย
อยากรู้ซับศิลปินเลย
ขอให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
มีแต่มีคาถาสอบผ่าน
คาถาสอบผ่านใช่ไหมครับ มีสติมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจนะครับทำข้อสอบ
นึกว่าจะมาแบบ อ่านหนังสือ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 
ๆช่วยค่ะไม่ช่วย
ต่อให้พี่เปลี่ยน
แค่เห็นหน้าก็จำได้แล้ว
ต่อให้พี่เปลี่ยนอีกกี่สิบชุด
แสดงว่า
ก็หลอกเทปไม่ได้
ตำนาน
ให้ทำใจจีด้วย
นี่ขอเซ็นด้วย
ครับ
ขอกำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยได้ไหมครับ
วิชาอะไรครับ
ไม่นักวิชาการฝีมือแรงงานปฏิขั้นปฏิบัติการไม่ต้องพูด อันนี้พูดคนเดียว
คนพูดยังไอ้นี่เองเลยอะเอาจริง
น่าจะเป็นวิชาที่ยากก็ขอให้สอบผ่านนะคะตั้งใจสอบ
จะได้บรรจุเลย เพราะว่านี่มันคือการสอบบรรจุ
ก็ขอให้ได้บรรจุนะคะหวังว่าจะได้รับข่าวดีหลังจากสอบเสร็จนะคะ
กำลังใจสอบนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานหน่อยเพราะว่าจะสอบแล้วจะสอบเดือนหน้าแล้ว
ใกล้สอบแล้วใช่ไหม
ใช่
สู้ๆครับขอให้สอบได้ครับ ตั้งใจอ่านหนังสือเยอะๆครับก็คิดว่าไม่น่าจะยาก
อ๋อปิดท้ายเธอฉันก็คงต้องไปอ่านหนังสือต่อ
ใช่สู้ๆครับ ตั้งใจอ่านหนังสือ
อันนี้ไม่ขอกำลังใจนะคะ อันนี้ขอคาถาสอบ
คาถาสอบ
เอาแบบให้สอบผ่านเลยอะคาถาสอบอะ
อมจงรวยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
โอ้
รวยรวย
เออ
สอบผ่านสอบผ่านสอบผ่าน
เออ
เขาจะชอบขอกระถา
สาธุค่ะสาธุ
สาธุ ได้ได้ ขอกำลังใจสอบนักวิชาการฝีมือแรงงาน ขั้นปฏิบัติการหน่อยได้ไหมครับ
ก็ขอให้สอบผ่านนะคะ แล้วก็ได้ทำงาน
จะได้บรรจุทักที
โอเค
อันนี้ไม่ขอ
บรรจุนะคะ
เออ
อันนี้ไม่ขอกำลังใจนะคะสอบเหมือนกันแต่ว่าขอคาถานะคะ
สอบคาถาใช่ไหม
คาถา
ลูกคนสุดท้ายดูที่คาถา
ลูกคนสุดท้ายละ
นะ
เอาเอา
คาถาอะไรดีกำลังคิดอยู่ว่า
กำลังคิดอยู่นะ
ก็ขอให้
นึกอยู่นึกอยู่
ผ่านสอบผ่านสอบผ่านสอบผ่าน
อ่าน
เพียง
เที่ยงสาธุ
ชอบอะ